การงีบหลับระหว่างวัน มีประโยชน์หรือมีโทษกันแน่นะครับ หลายคนนะว่าการงีบหลับถ้าได้ง่วงเหงาหานอนงีบหลับระหว่างวันเนี่ยเป็นคนขี้เกียจนะ แต่ในความเป็นจริงฮะมันคือตรงกันข้ามนะครับ งานวิจัยพบว่าคนที่งีบหลับ ในช่วงหลังอาหารเที่ยงนะภาษาอังกฤษเรียกว่า taking a nap นะ taking a nap นะถือว่าการงีบหลับช่วงสั้นๆจะทำให้สมองเนี่ย มีความตื่นตัวอย่างมากนะ นักเรียนที่เรียนทั้งวันนะกับนักเรียนที่ได้งีบแล้วเรียนต่อช่วงบ่ายเนี่ย เพราะว่าจะมีพลังมากกว่าคนที่เรียนทั้งวี่ทั้งวันนะฮะสมองจะคือคนที่เรียนทั้งวันจะสมองจะล้านะครับคนทำงานก็เหมือนกันนะในต่างประเทศนะงานวิจัยว่าคนที่หลังทานอาหารเที่ยงแล้วงีบหลับเนี่ย จะได้ประโยชน์ห้าข้อต่อไปนี้ฮะหนึ่ง ช่วยเพิ่มความจำ นะเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า boost memory นะทำให้ประสาทที่กลับมาแบบมีการทำงานดีขึ้นนะสอง ลดความดันโลหิตให้ต่ำลงจากความดันสูงเมื่อได้การงีบหรือผ่อนคลายเนี่ยความดันจะค่อยลดลงลดลงในการเลือดนะฮะสาม ช่วยทำให้ระบบประสาท อยู่ในสภาพที่สงบ ได้ผ่อนคลายนะจะสงบและผ่อนคลายสี่ ทำให้ร่างกายสมองมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ขึ้นเรื่อยๆนะ ห้า ช่วยทำให้ร่างกายช่วยทำให้กำลังใจนะสูงขึ้นนะกำลังใจภายในสูงขึ้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า boost will power นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างถ้าคุณได้งีบนะในช่วงหลังอาหารเที่ยงนะครับอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับจะช่วยให้ระบบต่างๆร่างกายคุณมีการกระปรี้กระเปร่าสูงขึ้นเพราะฉะนั้นการงีบหลับไม่ใช่คนขี้เกียจนะแต่คุณควรจะบูสต์สมองบูสต์ร่างกายนะครับโดยการงีบหลับหลังอาหารเที่ยงสักยี่สิบนาทีนะแต่อย่างงีบเกินนั้นนะเดี๋ยวจะปวดหัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองทำดูนะเพื่อร่างกายของเราที่แข็งแรงขึ้นลองดูครับ